ครับงาน โตโยต้า ฟาร์ม เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบห้า นะครับถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการเกษตรไทยนะครับไม่ใช่เพียงแค่งานแสดงสินค้าอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้เป็นงานที่รวมงานวิจัยนะครับเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของสิ่งที่ไฮเทคแล้วก็เรื่องของตลาดมารวมอยู่ด้วยกันนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับเพื่อที่จะยกระดับภาคการเกษตรของไทยนะครับมากกว่าเพียงแค่ผลิตนะครับแล้วก็ขายอย่างเดียวนะครับแต่ผลิตแล้วต้องแปรรูปและต้องหาตลาดให้ได้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นความ ร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชนนะครับซึ่งรวมกันและยกระดับประเทศไทยในด้านการเกษตรไปด้วยกันครับ
ค่ะ ไฮไลท์วันนี้อยากให้พี่มาร์คแนะนำนิดนึงค่ะว่าเรามีอะไรที่เป็นจุดเด่นมากๆ แล้วก็แตกต่างจากปีที่แล้วยังไงคะ
งาน โตโยต้า ฟาร์มเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบห้า นะครับมีไฮไลท์เยอะมากนะครับเพราะว่าในคอนเซปต์ปีนี้เนี่ยนะครับเราใช้คอนเซปต์ว่า สี่ วันพันกว่าอย่างนะครับ หมายถึงว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับมีมากกว่าพันอย่างนะครับมีเรื่องของ ตู้คีบทุเรียนนะครับมีเรื่องของผลผลิตราคาดีที่เป็นสินค้าเกษตรนะครับมีเรื่องของงานวิจัยมีเรื่องของงานสัมมนากว่า ห้าสิบ หัวข้อกว่า หนึ่งร้อย speaker นะครับแล้วก็ผู้ที่ออกงานกับเรานะครับที่เป็นทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยนวัตกรรมด้านการเกษตรทั้งหมดกว่า หกร้อย บูธด้วยกันนะครับแล้วก็มั่นใจมากๆครับว่างานตรงนี้เนี่ยจะตอบโจทย์นะครับหนึ่งปีมีเพียงแค่หนเดียวนะครับไฮไลท์เนี่ยมีมากมายสามารถที่เข้ามาชมกันได้ สี่ วันครับ
ครับคุณมาครับในส่วนของกระทรวงต่างๆเนี่ยวันนี้มากี่กระทรวงครับยกกี่กระทรวงมาครับ
ครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพราะว่างาน โตโยต้า ฟาร์มเอ็กซ์โป เนี่ยนะครับซึ่งขับดันโดย โตโยต้า เนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนนะครับจากทาง กระทรวงต่างๆของภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับผมกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับกระทรวงอวนะครับตอนนี้เนี่ยสี่กระทรวงในในในประเทศไทยนะครับแล้วก็ที่เรายินดีมากๆนะครับก็คือกระทรวงจากทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็คือกระทรวงพาณิชย์ลาวนะครับกระทรวงเกษตรของทางลาวนะครับสปป.ลาวเนี่ยได้เข้ามาร่วมกับเราด้วยและที่สำคัญนะครับยิ่งกว่านั้นเนี่ยประเทศจีนนะครับอธิบดีมณฑลต่างๆของประเทศจีนตอนนี้เนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมงานของเราแล้วนะครับแล้วก็มั่นใจว่าผลิตผลและก็สินค้าเกษตรของเราเนี่ยจะสามารถที่จะเข้าไปขายได้ในต่างประเทศในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
ค่ะทางฝั่งโตโยต้าค่ะในเรื่องของการเข้ามา support แล้วก็ดูในเรื่องของด้านการเกษตรจริงจังในครั้งนี้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วในแง่โตโยต้านะครับเราก็สนับสนุนเกษตรกรนะครับอย่างที่ทราบกันดีรถยนต์โตโยต้าไฮลักซ์ก็จะเป็นรถคู่ใจของเกษตรกรของเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้คุยกับคุณมาร์คว่าเออคอนเซปต์งานเนี่ยน่าจะเป็นจุดมุ่งหมายเดียวกันที่จะพัฒนาแล้วก็ยกระดับแล้วก็ต่อยอดเกษตรกรไทยครับเราก็เลยเข้ามาสนับสนุนกิจกรรมในวันนี้ครับ
พี่มาร์คครับพูดถึงการ matching ธุรกิจนิดนึงค่ะคือเป็นได้เป็น ต่อยอดให้กับเกษตรด้วย
ครับผมสิ่งที่สำคัญนะครับของเรื่องของเกษตรเนี่ยผลิตแล้วขายอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็จะยากนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับเพราะว่า แน่นอนครับเกษตรกรเนี่ยใช้สรรพสรรพกำลังนะครับไปในเรื่องของการผลิตนะครับวันนี้เนี่ยครับ โตโยต้า ฟาร์มเอ็กซ์โป นะครับเราพยายามผลักดันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ Farm to Hotel Farm to Retail ได้รับการร่วมมือจากทาง Tops นะครับโรงแรมระดับ หก ดาวนะครับอย่างเช่น Plaza Athénée นะครับเป็นตัวอย่างนะครับมากกว่า สิบ หน่วยงานนะครับที่เข้ามาทำ business matching หรือจับคู่ธุรกิจนะครับกับเกษตรกรที่เข้ามาร่วมในงานนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับจากทางประเทศจีนนะครับผู้ซื้อจากต่างชาติ ผู้ซื้อจาก ซี แอล เอ็ม วี นะครับก็เข้ามาร่วมกับเรานะครับและที่สำคัญนะครับคนที่ออกบูธกับเรานะครับหรือคนที่ต้องการจะมาเดินเนี่ยสามารถมาทำ business matching เดิน เรียกว่าดีลธุรกิจนะครับหรือว่าคุยกันได้อย่างเช่นเรื่องของปุ๋ยเนี่ยอยากใครอยากทำปุ๋ยนะครับก็เข้ามาแล้วก็สามารถสร้างแบรนด์ปุ๋ยได้เองด้วยนะครับนี่คือยกตัวอย่างอย่างเดียวหรือว่ามาเห็นเกษตรแปลงใหญ่นะครับอยากที่จะซื้อไปนะครับเพื่อที่จะไปเข้าเพื่อทำการผลิตต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมาดีลกับเกษตรกรตัวจริงได้เลยครับที่นี่ครับ
ครับมาครับถ้าหากว่า